ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ ครับก่อนที่จะมาชมเกี่ยวกับผลการประกาศการเลือกตั้งนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ ก่อนที่จะมาประกาศผลเราก็มาดูมาชมเกี่ยวกับบรรยากาศในการรับ หีบ บัตรเลือกตั้งกันซะก่อนนะครับเพื่อที่จะไปทำการเลือกตั้งนะมาชมกันบรรยากาศกันก่อนครับ เมื่อวันที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2564 นะครับ ศาลาประชารมใจเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมคอยอำนวยความสะดวกนั่นก็คือ ฉีดเจลนะครับ วัดอุณหภูมินะครับ ล้างมือนะครับ เพื่อป้องกันสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองครับ มารับหน่วยเลือกตั้งนะวันนี้
รับแบบพิมพ์นะครับ
นะครับ ตอนนี้คนก็ทยอยกันเข้ามานะครับมาเพื่อจะรับบัตรเลือกตั้งนะครับ
ในนั้นก็กรอกนะฮะว่ากรอก ต่อว่ารับเล่มที่เท่าไหร่ถึงเล่มที่เท่าไหร่
ก็จะมีฝ่ายต่างๆครับมาคอยบริการอยู่นะครับวันนี้นะครับ
แล้ว กรอก เลขสายรัดด้วยนะครับเลขสายรัดมันจะอยู่ที่หัวกรอกให้ครบนะครับ
วันนี้ศน. จิ๊บก็อยู่ในเขตเลือกตั้งที่1 นะครับ เขตเลือกตั้งที่1 หน่วยเลือกตั้งที่7นะครับวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งและก็ คณะกรรมการนะครับคอยที่จะนับอยู่นะครับนับด้านนี้นะครับ
บัตรนี้นับดูทุกใบนะฮะว่าได้มีตาประทับไหม
คอยอำนวยความสะดวกนะครับ สำหรับด้านนี้นะครับมีท่านปลัดนะปลัดภูวนาถปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีครับ
บัตรฉีกขาดไหม ครบเล่มละ 20ใบไหมนับให้ครบนะครับ
คอยอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านทุกคนดูอยู่นะครับวันนี้นะครับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยก็กำลังจะเข้าแถวนะเพื่อที่จะรับ
แล้วหยิบเล่มขึ้นมาตรวจเช็คนะฮะ
บัตรเลือกตั้งนะครับเพื่อที่จะไปให้กรรมการนะครับได้ นะครับได้นับคะแนนแล้วก็จะไปที่ประจำหน่วยเลือกตั้งครับ
ตร วจเช็คในเล่มนะครับ
เราก็ไปดูกันเลยนะครับ ครับบัตรที่เป็นบัตรคอคือทั้งสมาชิก
อันนี้นายกค่ะ
ทั้งนายกอ๋อนี่นายกนะครับ
ค่ะ อันนี้เซ็นนายกนี่ก่อนนะคะ
นี่บัตรนายก ครับ
สามอ่ะ ไม่มี เดี๋ยวประกาศเรียกหน่วยสามไหม
นายก
ฮะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็สมาชิกต่อนะคะ นับเลข
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตท่านประธานหน่วยเลือกตั้งที่
ค่ะ
หลังจากนั้นศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับก็ได้ไปรับบัตร เลือกตั้งของสมาชิกสภาเทศบาล และบัตรเลือกตั้งนะครับนายกเทศมนตรีเพื่อที่จะให้กรรมการได้นับนะครับ จำนวนว่าครบหรือไม่ครับ
กกนหน่วยที่2และหน่วยที่11ค่ะ
ประธานหน่วยที่2หน่วยที่11มาถึงยังครับ แล้วกรรมการมาครบ
ครับในช่วงนี้นะครับ กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับก็จะนับบัตรเลือกตั้งนะครับ1เล่มมี20บัตรนะครับ บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ และก็บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนั่นเองครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็นฝ่ายการเงินครับเพื่อที่จะ ให้ค่าตอบแทนคณะกรรมการนะครับประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ เพื่อจะได้จ่ายเป็นค่าตอบแทนของวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2564 ในวันเลือกตั้งนั่นเองนะครับทุกๆคนก็ ต่างฝ่ายต่างก็ทำหน้าที่นะครับของตนเองนะครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศครับของประธานกรรมการคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ กำลังรับหีบบัตรเลือกตั้งรับบัตร สมาชิกสภาเทศบาลและก็บัตรนายกเทศมนตรีและก็วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะ นำไปเตรียมความพร้อมในวันเลือกตั้งในวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2564 นั่นเองครับ
มารับเครื่องวัดอุณหภูมิและเสาธงค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ เรียบร้อยค่ะโอเคค่ะ
ประธานหน่วยการหน่วยเลือกตั้งนะครับกำลังจะ
เน้นย้ำนะคะ
รับบัตรนายกเทศมนตรีและบัตรสมาชิกนะครับตอนนี้
พอดีว่าบางหน่วยมีการเปลี่ยนแปลงของตัวของท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หน่วยไหนรับบัตรเลือกตั้งแล้วก็สแกน QR code เรียบร้อยแล้ว
นี่คือเขตเลือกตั้งที่2นะครับหน่วยเลือกตั้งต่างๆนะครับของเทศบาลเมืองราชบุรีครับ มารอรับหีบบัตรเลือกตั้งนะครับก่อนเข้ามาก็มีการวัดอุณหภูมินะครับ ฉีดเจลนะครับแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับเพื่อเป็นการป้องกันสถานการณ์โควิด -19 นั่นเองครับ กำลังรอรับหีบบัตรเลือกตั้งนะครับใน เขตเลือกตั้งที่ เขต10นะหน่วยอ๋อเขตเลือกตั้ง เขต3เนาะหน่วยที่10เนาะโอเค ครับบรรยากาศด้านนอกนะครับ คนกำลังมารอรับบัตร หน่วยไหนได้รับวัสดุอุปกรณ์ไปแล้วก็จัดเตรียมสถานที่ครับ ครับบริเวณนี้คือบริเวณหน่วยเลือกตั้งนะครับ หน้าเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ ก็มี พนักงานสาวสวยกันทุกคนนะครับมานะครับ มาถ่ายรูปครับ ด้านนี้นำโดยประธานหน่วยของเราครับ น้อง ประธานหน่วยนะครับ มารายงานตัวด้วยชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อ นางธนิตาจันเอี่ยมค่ะ
หรือน้อง
น้องหญิง
น้องหญิงนะครับ เชิญครับโอ้งดงามมากครับหน่วยเลือกตั้ง ทีมสาวสวยนะครับ สาวสวยนะครับ สาวสวยโอเค เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ
ร่วมกันเลือกตั้งนะคะ
โอเค เยี่ยมเลย หลังจากนั้นก็ได้จัดเตรียมสถานที่เลือกตั้งนั่นเองนะครับที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2564 ทุกคนก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทำให้เกิด ภาพ งานออกมาดีนั่นเองนะครับ ครับวันนี้คือหน่วยเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีครับ หน่วยเลือกตั้งที่ 7 นะครับเทศปลัมสำนักงานธนารักษ์ พื้นที่ราชบุรีเขตเลือกตั้งที่ 1 อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ทุกคนก็มีความตั้งใจและก็พร้อมเพรียงกันนะครับในการทำงานนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพื่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือเทศบาลเมืองราชบุรีนั่นเองครับ หลังจาก จัดสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยก็ได้จัดประชุมเพื่อที่จะแบ่งมอบหมายหน้าที่กัน ฝ่ายรับ คือ ก่อนหน้านี้นี่คือต้องดูคือ พออ่านในชื่อต้องเขียนบัตรให้เขาว่าลำดับที่เท่าไหร่ชายหญิงเราต้องเขียนชายและเขียนหญิง ชายหญิงเพื่อที่จะมอบให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาส่งให้กับ ฝ่าย นะครับฝ่ายตรวจบัญชีรายชื่อ อันนี้คือ ต้องตรวจดูว่าเขามาใช้สิทธิ์มีบัตรอะไรบ้างนะครับบัตรที่ทางราชการออกให้บัตรประชาชนนะครับที่มีตัวเลข13หลัก นะครับบัตรประชาชนหมดอายุเราก็ใช้ได้เราก็ต้องดูนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ก่อน
บัตรประชารัฐใช้ได้ไหม
ต้องดูต้องมีเลขบัตร13หลักถ้ามีเลขบัตร13หลักได้ถ้าหากว่าหน่วยงานราชการออกให้ได้นะครับ
แต่ได้แต่ต้องไม่หมดอายุ
ต้องไม่หมดอายุ
โอเค
ยกเว้นบัตรประชาชนอย่างเดียวหมดอายุใช้ได้
โอเครับทราบ
นะครับแล้วก็ต้องตรวจดูเล่มที่เลขที่ลำดับที่ นะครับเราก่อนที่จะยื่นบัตรให้เขาฉีกบัตรให้เขาเราก็ เซ็นชื่อให้เขาเซ็นชื่อ
หลังจากประชุมแบ่งมอบหมายหน้าที่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็รู้หน้าที่ของตนเองของแต่ละฝ่าย มาดูมาชมบรรยากาศเช้าของวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2564 กันนะครับวันเลือกตั้ง
ครับทีนี้ก็จะเปิดกล่องแล้วนะครับ ให้พี่น้องประชาชนมาดูครับกล่องนะครับและนี่คือ กล่องสมาชิกนะครับสภาเทศบาลจะมีเฉพาะกล่องเปล่าครับเราจะไม่มีบัตรเลือกตั้งนะครับ ในส่วนตัวนี้เราก็เปิดบัตรออกมาแล้วนะครับเปิดบัตรออกมามันก็จะมีแต่กล่องเปล่านะครับ กล่องเปล่าทีนี้เราก็จะให้เจ้าหน้าที่ของเราได้ทำการปิดนะครับปิดเพื่อที่จะให้ ผู้มีสิทธิ์ได้มาลงคะแนนเลือกตั้งนะครับ อันนี้เราก็จะทำการปิดเลยนะครับ เปิดได้
ขอนั่น ไทยรัฐ
อันนี้ต้องแกะออกนะกัน ครับเจ้าหน้าที่ของเราก็ปิดแล้วนะครับปิดแล้วทีนี้ก็จะมีสายล็อกนะครับอีกทีหนึ่งนะให้รู้ว่าไม่มี บัตรอะไรสักอย่างนะครับ
ในวันเลือกตั้งนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขอำนวยความสะดวกคือการตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างเจลแอลกอฮอล์หรือล้างมือให้สะอาดนะครับหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ คอยอำนวยความสะดวกนั่นก็คือ ตรวจบัญชีรายชื่อนะครับ รับบัตรนะครับพร้อมบัตร ประชาชน ไปอยู่ฝ่าย รับบัตรเลือกตั้งนั่นเองคือบัตรสมาชิกสภาเทศบาลและบัตรนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนั่นเอง ประธานกรรมการก็อำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ที่มารับการเลือกตั้งนะครับ ฝ่ายนะครับประจำคุมคูหาก็ดูแลอำนวยความสะดวก และก็คุมหีบบัตรเลือกตั้งด้วยนะครับก็ คอยทำหน้าที่ ให้ผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ หย่อนบัตรนะครับ ให้ถูกต้องนะคือบัตรนายกและก็บัตรสมาชิกนะครับเป็นบัตรชนิดไหนก็ชี้แจงให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาเข้าใจนั่นเอง หลังจากนั้นเมื่อเวลา 17 นาฬิกาก็ปิดหีบบัตรนะครับ เสร็จแล้วก็ นับคะแนนครับบัตรนายกเทศมนตรีและก็บัตรสมาชิกสภาเทศบาล
บัตรดีเบอร์2
ดีเบอร์2 16
บัตรดีเบอร์ 1ดีเบอร์ 3
บัตรดีเบอร์ 1
บัตรดีเบอร์
6 16
บัตรดีเบอร์ 3
บัตรดีเบอร์ 1
บัตรดีเบอร์ 3บัตรดีเบอร์ 1
บัตรดีเบอร์ 1 9
บัตรดีเบอร์ 1
บัตรดีเบอร์ 8
บัตรดีเบอร์ 3
10 10
บัตรดีเบอร์ 3
เมื่อนับคะแนนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้นำบัตรเลือกตั้ง พร้อมวัสดุอุปกรณ์ ไปส่งยังกองอำนวยการเลือกตั้งที่เทศบาลเมืองราชบุรี
เข้ามาศาลาประชาลมใจจุดตรงนี้เป็นจุดที่นะครับคัดกรองนะครับคัดกรองนะตอนนี้นะครับ คัดกรอง สำหรับบริเวณด้านหน้าครับเป็นเจ้าหน้าที่รับนะครับรับ หีบบัตรนะครับ รับหีบบัตรรับรายงานตัวนะครับประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับท่านนี้ นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรากำลังจะรับอยู่ตอนนี้นะ ตอนนี้จุดคัดกรองนะครับ
สำหรับบริเวณตรงนี้นะครับเป็นจุดรับส่งวัสดุอุปกรณ์เขตเลือกตั้งที่1นะครับซึ่งตอนนี้กำลังรอนะครับประธานกรรมการและคณะกรรมการนะครับประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ ก็ทยอยกันมานะครับเพื่อที่จะมารับส่งวัสดุอุปกรณ์นั่นเองครับ ฝ่ายด้านนี้ก็เป็นฝ่ายนะครับ การเงินนั่นเองเจ้าหน้าที่กองคลังคอยอำนวยความสะดวกครับ ก็จะมีสาวสวยๆน่ารักคอยต้อนรับนะครับ ด้านหน้าเป็นรับส่งหีบบัตรเลือกตั้งเขตที่1นะครับ
สวัสดีครับ
เลือกตั้ง
ผมศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้นะครับจะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับ การเลือกตั้งนะครับผลคะแนนการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีครับ มากันด้วยคนสองพี่น้องนะครับ มาด้วยกันเพื่อที่จะมาชมเลือกตั้งนะ
มาชม
ครับตอนนี้นะครับผู้คนก็หลั่งไหลมากันเยอะแล้วก็มาดูมาชมกันเลยนะวันนี้เยอะมากเลยครับมาดู
เยอะเยอะเยอะ
เห็นไหมครับ
ยังไม่รู้ว่าใครได้
ใช่มาดูครับ ก็จะมาดูให้ผู้ชมมาดูกันก่อนนะครับว่า มีใครบ้างครับที่มาวันนี้มากำลัง แอร์จอกันดีทีเดียวนะครับ จะถ่ายบรรยากาศก่อนที่จะประกาศผลการเลือกตั้งนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันเนาะ นะครับ ติดตามช่อง YouTube เบอร์นะครับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ จะได้ดูได้ชมอะไร ใหม่ๆดีๆนะครับ วันนี้ประกาศผลการเลือกตั้งนะครับ เชิญมาชมบรรยากาศก่อนนะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ด้านนี้ก็นะครับมากันนะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาดูผลการเลือกตั้งนะครับ ก็มากันนะครับ ทุกคนก็นะครับ ดูอยู่แต่ว่าใครจะเข้ามานะครับ เป็นนายกเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีครับ รออีกสักครู่นะครับ ผลก็จะมาแล้วนะครับ ครับก็จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมครับบรรยากาศการเลือกตั้งนะครับ ตอนนี้คือ ประกาศผลยังไม่มานะครับ ตอนนี้กำลังนับคะแนนกันอยู่นะครับ ก็จะ ให้ท่านผู้ชมมาดูมาชม ตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนชาว จังหวัดราชบุรีได้มาชมกันนะครับ มาชมเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ ก็จะมาดูสภาพบรรยากาศตอนนี้นะพี่น้องประชาชนชาว จังหวัดราชบุรีโดยเฉพาะชาวเทศบาลเมืองราชบุรีครับก็ มาดูมาชมกันนะครับ วันนี้ครับกำลังดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรออยู่ครับรอ เกี่ยวกับการประกาศผลการเลือกตั้งนะครับ ในคืนนี้ก็คงจะ มาแน่นอนนะครับคืนนี้ <laughs> สวัสดีครับ ครับบริเวณ ริมสระนะครับ ของเทศบาลเมืองราชบุรีก็ประชาชนก็ หลั่งไหลกันเข้ามานะครับ เพื่อที่จะมาดูผลการเลือกตั้งของค่ำคืนวันนี้นะครับ ซึ่งก็มีความหมายมากนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ ชาวจังหวัดราชบุรีโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีครับ ครับในตอนนี้นะครับผลการเลือกตั้งยังไม่มานะครับ เพียงแต่มีพี่น้องประชาชนได้ มาคอยให้กำลังใจมาคอยติดตามว่า นะครับ ความในใจของพี่น้องประชาชนว่าใครจะเข้ามาเป็น นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ และก็สมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรี และก็ผู้สื่อข่าว เข้ามาด้วยนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ เตรียมมาถ่ายทอดด้วยครับเนี่ยเห็นไหมครับมาถ่ายทอดด้วย ผู้สื่อข่าวก็กำลังเข้ามากันอยู่นะครับ มาดูมาชมกันนะครับ เข้ามาด้วยนะครับตอนนี้ผู้สื่อข่าวมาด้วย ของราชบุรี RCTV นะมาด้วยนะครับ วันนี้นะครับมากัน RCTV มาดูมาชมกันนะครับ วันนี้นะครับ มาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมครับ ช่อง YouTube ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยก็มาด้วยนะครับ มาดูมาชมกันนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ไม่ชมกันในค่ำคืนวันนี้รู้ผลแน่นอนครับ ครับก็จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมครับบรรยากาศการเลือกตั้งนะครับ ตอนนี้คือ ประกาศผลยังไม่มานะครับ ตอนนี้กำลังนับคะแนนกันอยู่นะครับ ก็จะ ให้ท่านผู้ชมมาดูมาชมตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนชาว จังหวัดราชบุรีได้มาชมกันนะครับ มาชมเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะครับ ก็จะมาดูสภาพบรรยากาศตอนนี้นะพี่น้องประชาชนชาว จังหวัดราชบุรีโดยเฉพาะชาวเทศบาลเมืองราชบุรีครับก็ มาดูมาชมกันนะครับ วันนี้ครับกำลังดูนะครับตอนนี้ นะครับ วันนี้นะครับ มาดู <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรออยู่ครับรอ เกี่ยวกับการประกาศผลการเลือกตั้งนะครับ ในคืนนี้ก็คงจะ มาแน่นอนนะครับคืนนี้ <laughs> สวัสดีครับ ครับบริเวณ ริมสระนะครับ ของเทศบาลเมืองราชบุรีก็ประชาชนก็ หลั่งไหลกันเข้ามานะครับ เพื่อที่จะมาดูผลการเลือกตั้งของค่ำคืนวันนี้นะครับ ซึ่งก็มีความหมายมากนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ ชาวจังหวัดราชบุรีโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีครับ ครับในตอนนี้นะครับผลการเลือกตั้งยังไม่มานะครับ เพียงแต่มีพี่น้องประชาชนได้ มาคอยให้กำลังใจมาคอยติดตามว่า นะครับ ความในใจของพี่น้องประชาชนว่าใครจะเข้ามาเป็น นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ และก็สมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรี และก็ผู้สื่อข่าว เข้ามาด้วยนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ เตรียมมาถ่ายทอดด้วยครับเนี่ยเห็นไหมครับมาถ่ายทอดด้วย ผู้สื่อข่าวก็กำลังเข้ามากันอยู่นะครับ มาดูมาชมกันนะครับ เข้ามาด้วยนะครับตอนนี้ผู้สื่อข่าวมาด้วย ของราชบุรี RCTV นะมาด้วยนะครับ วันนี้ให้เข้ามากัน RCTV มาดูมาชมกันนะครับ วันนี้นะครับ มาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมครับ ช่อง YouTube ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยก็มาด้วยนะครับ มาดูมาชมกันนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ไม่ชมกันในค่ำคืนวันนี้รู้นี้ก็นะครับมากันนะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาดูผลการเลือกตั้งนะครับ มากันนะครับ ทุกคนก็นะครับ ดูอยู่แต่ว่าใครจะเข้ามานะครับ เป็นนายกเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีครับ รออีกสักครู่นะครับ ผลก็จะมาแล้วนะครับ น้องประชาชนกำลังมา ติดตามเฝ้าดูเฝ้าชมอย่างใจจดใจจดจ่อเลยครับว่านะครับ กลุ่มไหนจะเข้ามานะครับ ได้รับการเลือกตั้งนะครับ นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีและสมาชิก สภาเทศบาลเมืองราชบุรีครับ ตอนนี้ก็ เป็นเช้าวันใหม่ของ วันที่ 29 มีนาคม พ.ศ. 2564 เรามาดูมาชมกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีประชาชนได้ให้ความสนใจมาดูมาชมกันนะครับ เราก็จะมาดูผลการเลือกตั้งเลยนะครับ ผลการเลือกตั้งนะการนับคะแนนเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีครับวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2564 อย่างไม่เป็นทางการเรามาดูกันเลยนะครับ ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ นายศักดิ์ชัยพิสารผลนะครับ กลุ่มศักดิ์ชัยพัฒนานะครับ อันดับที่สองครับนางสาววาสนาเหลาวนิชวิสิทธิ์นะครับ กลุ่มสมนันพัฒนานะครับ อันดับที่สามก็คือ นางสาวนันกมลวิไลเลิศกูล สำหรับเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะครับ ผู้ที่เข้ามาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ นางสาวชววรวัฒน์กิติอุดมนะครับ อันดับสองนายโกมินอุดมศิลป์นะครับอันดับสามนะครับ นายรัฐอดิเทพวิทู ชุลีนะครับ อันดับสี่นาย ธัญกรนะครับลาบนิมิตชัยนะครับ อันดับห้านางสุพรรษาอ่องคำหารนะครับอันดับหกนะครับ นางสมิตมานะครับโลอมรเวชนะครับเห็นนี่มาดูรูปภาพกันเลยนะครับอันนี้คือที่เข้ามา เขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มศักดิ์ชัยพัฒนานะครับ อันนี้คือเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะครับ นางสาวชววรวัฒน์กิติอุดมนะครับอันดับหนึ่งนะครับนี้นะครับ อันดับสองนายโกมินอุดมศิลป์นะครับนี่คือนายโกมินนะครับอุดมศิลป์ครับ อันดับสามก็คือนาย รัฐอดิเทพวิทูชุรีนะครับ อันดับ 4 นะครับ ก็คือนายธัญกรลาภนิมิตชัยนั่นเองนะครับนี่ครับ ชมหน้าสทครับ อันดับ 5 นะครับ นางสาวสุพรรษาอองคำหานนะครับ อันนี้โฉมหน้าผู้สมัครนะครับ อันดับที่ 5 นะครับ อันดับที่ 6 นะครับ นางสมิมานะครับ โลอมรเวชนะครับ เขตเลือกตั้งที่ 2 นะครับ เขตเลือกตั้งที่ 2 คือนางนวรัตน์อยู่พิรมนะครับ อันดับ 1 นะครับ อันดับ 2 นะครับ นางสาวิไล แม่พยับนะครับ อันดับ 2 นะครับ อันดับ 3 นะครับ นางกมลพรแม่พยับนะครับ อันดับ 3 นะครับ อันดับที่ 4 นะครับ นางนฤมล เพชรนิติกรนะครับ อันดับที่ 4 ครับ ครับนี่คือกลุ่ม ครับนี่คือกลุ่มศักดิ์ชัยพัฒนานะครับ ที่เข้ามาเป็นสมาชิกนะครับ สภาเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ อันดับที่ 5 ครับนายสมบัติทิพธามานะครับ อันดับที่ 6 ครับนาง สาวนิชนันทนวานิชนะครับ อันนี้คือ กลุ่มสมนันพัฒนานะครับ ครับในตอนนี้คือพี่น้องประชาชนกำลังให้ความสนใจครับ เป็นเช้าของวันที่ 29 นะครับ มีนาคมพ.ศ. 2564 นะครับ ทุกคนก็ มาดูนะครับ ของอย่างใจจดใจจ่ออยู่นะครับ ครับสำหรับเขตเลือกตั้งที่ 3 นะครับ ที่ได้รับการคัดเลือกนะครับ อันดับ 1 นางสาวรัตนาช้างพายงามนะครับ อันดับที่ 2 นายวิทยาเหล่างามนะครับ อันดับ 3 นายณัฐพงษ์ ลิปิกรนะครับ อันดับ 4 นะครับ นางสาวอรไทยคงคานะครับ อันดับ 5 นะครับ นายดุตตะวัน วิไลวงศ์นะครับ อันดับ 6 นายอุดมอังกุระกวินนะครับ อันนี้คือผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลอย่างไม่เป็นทางการนะครับเขต เลือกตั้งที่ 3 นะครับ มาดูรูปภาพกันเลยนะครับ อันดับที่1นะครับ เขตเลือกตั้งที่3นะครับ นางสาว รัตนาช้างพายงามนะครับ อันดับที่2ครับนายวิทยาเหล่างามนะครับ อันดับ3นายณัฐพงษ์ลิปปกรณ์ อันดับที่4นะครับนางสาว อรไทยคงคานะครับ อันดับที่5ครับนายดุตวันวิไลวงศ์นะครับ อันดับที่6ครับนายอุดมอังกุระกวินนะครับ ครับสำหรับผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ซึ่งมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้ทราบเช้าของวันจันทร์ที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2564 นะมาถ่ายทอดนะครับ เวลานะครับ 1:40 น.นะครับ สำหรับท่านใดได้ดูได้ชมก็อย่าลืมนะครับ อันนี้คือเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ วันนี้คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอสวัสดีครับนะครับ